เหนือกว่าซุปตาก็แม่ซุปตานี่แหละ ยายหนิงแม่ของชมพู่อารยา ซื้อสวนทุเรียนเมืองจันทร์ขึ้นแทนเศรษฐีนีท่านหนึ่งไม่เกินจริง
วันนี้ไปซื้อสวนวันนี้ไปโอนอ่ะ คุณหนิงเป็นประชาชนของขลุงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ
ทำเอาไม่อยากเชื่อเลยว่ายายหนิงอายุ 69 กะลัดแล้ว เพราะชาวเราจะเห็นว่ายายหนิงไม่ชอบอยู่นิ่ง เดี๋ยวเข้าสวนเดี๋ยวเข้าครัว
มันดูรู้ว่ามันแข็งแรง มันไม่ได้โดนปุ๋ยไม่ได้โดนอะไร
แข็งแรงปึงปังดีมาก FC บอกแฟชั่นแม่ชมเลิศอลังการ แต่ของยายหนิงมีแค่หมวกสานกับรองเท้าบูทคู่ใจก็พร้อมลุยได้ทุกที่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ยาย เข้าสวนเหมือนเคย
ส่วนลูกสาวก็ไม่ขัดแม่มีความสุขก็พร้อมสนับสนุน เป็นคู่แม่ลูกที่ชวนกันจอยพากันตามใจสุดๆ
ง่ายๆได้ข้าวผัดไข่อะไรง่ายๆได้
อ่ะค้นค้น
แต่หลายคนก็ confirm ว่าแม่ลูกอยู่ด้วยกันทีไรสร้างรอยยิ้มได้ตลอด โมเมนต์ชมพู่รู้ใจแม่ตอนแม่อยากเป็นยูทูบเบอร์ลูกก็ทำ channel จัดทีม production ให้เลย ระดับแม่ของชมพู่อารยาจะมาตั้งกล้องเล่นๆไม่ได้หรอก
เขาก็ชอบดูคอนเทนต์คนปลูกผักคนเก็บเห็ดคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคงมีความรู้สึกว่า ฉันก็ทำได้
ฉันทำได้ดีกว่า
โดยแม่ลูกคู่นี้ก็นิสัยคล้ายกัน กินง่ายอยู่ง่ายไม่ติดหรูยายหนิงเลี้ยงชมพู่แบบโตมากับปลาร้าคลิปชมพู่ปูเสื่อนั่งฝึกทำอาหารกับลูกๆ ก็เหมือนเวลายายหนิงพาหลานไปบ้านสวนมาก
โอ้
โอ้
เป็นไงล่ะ
คุณยายหน่วยก้านหลานเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ดีมาก
โดยตอนยังสาวยายหนิงก็เรียกได้ว่าเป็นนักสู้ตัวจริง ย้ายไปอยู่ลาวตั้งแต่เล็กก่อนจะกลับมาบ้านเกิดทำนาทำสวนจับปลาเป็นลูกจ้างเพื่อหาเลี้ยงตัวเองได้เงินวันละ15 บาทก็มี ใครมองก็ว่าลำบากแต่ยายหนิงบอกสนุกและภูมิใจมากขยันจนมีทุกอย่าง ล่าสุดยายหนิงก็โชว์ skill การขับรถพร้อมเล่าว่าเมื่อก่อนเป็นคนรับส่งลูกสาวไปโรงเรียนเอง ต้องบอกเลยว่าชีวิตของยายหนิงตอนนี้คือห้อมล้อมไปด้วยความสุข เห็นลูกสาวประสบความสำเร็จมีครอบครัวอบอุ่นมีหลานๆที่น่ารัก และยังเป็นเน็ตไอดอลไทยบ้านที่ฮอตไม่แพ้ลูกสาว คนดูคลิปหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนนอกจากจะชอบวิถีชาวสวนของยายแล้ว หลายคนก็ยังชอบดูยายหนิงเมาท์มอยอีกด้วย คุยกับกล้องได้ลื่นไหลจน FC แซวไม่ได้ฟังสูตรกับข้าวเลย ฟังยายหนิงเว้าอย่างเดียวเป็นตาหักแท้
ก็เหมือนเก็บปูใส่กระด้งนั่นแหละ
อยากเห็นเด็กๆมาทุกคลิปเลยคุณยายคิดว่ายังไงคะ
โอ้โห ไม่ได้หรอกค่ะ ยายเหนื่อยตายวิ่งตามหลานก็เป็นลมแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้ว
เป็นวัยเกษียณที่พึ่งพาตนเองได้แข็งแรงและสดใสวิ่งไล่จับหลานได้อย่างคล่องแคล่ว เจอความแสบซนของหลานคนเล็กอย่างเจ๊เกลเข้าไป ยายก็หัวหมุนกุมขมับเลยจ้า วุ่นวายยังไงแต่ยายก็ยังรักหลานทุกคน เห็นยายหนิง happy ในทุกๆวันแล้วทำเอาหลายคนอยากมีบั้นปลายชีวิตแบบยายหนิงไปด้วย อยู่กับธรรมชาติ enjoy กับเรื่องเล็กๆ บอกเลยว่าถ้าได้แบบนี้ไม่ขออะไรอีกแล้วล่ะค่ะ